ตัวขีด2ตัวก็มีอยู่95กับ90เนาะ
ครับผม
บนส่วนล่างก็คือมี50กับ57คือตัวที่ลุงหมานชอบชอบที่สุดก็คือ70หมดลุงหมานล่าง
ครับ คือนี่เป็นตัวระวัง
ตัวระวัง
ครับตัวระวัง ถ้าชอบที่สุดคือ757ล่างแต่ตัวระวังคือ70
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านนารุ่งนะครับมาหาตัวเลขสูตรคำนวณกับลุงหมานนะครับไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปหาลุงหมานกันที่ อยู่ตรงศาลนะครับไปกันเลยเพื่อไปหาลุงหมานเพื่อจะให้ลุงหมานทำสูตรคำนวณเลขเด็ดๆให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับ Khon Surin TV ด้วยนะครับ งวดนี้นะครับลุงหมานบอกว่าท้าชนหวยซองหวยสายทหารทุกสายนะครับบอกว่าลุงหมานงวดนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับสำหรับตัวเลขที่สูตรคำนวณของลุงหมานที่ปล่อยไปงวดนี้นะครับ เขาไปหาลุงหมานกันสวัสดีครับลุงหมานสวัสดีครับ ลินทีวี
Khon Surin TV ครับและขอ
ครับ
FC ทุกคนที่ติดตาม
ครับ
มื้อนี้ครับผม ครับผม
ครับผมสำหรับในวันที่ 16 เมษายน 2565 ลุงหมานคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับในวันที่ผ่านมาก็ถือว่าเขานะครับลุงหมานเนาะ
ครับ
เขาเป็นตัวกลับ
เขาเป็นตัวกลับครับผม
เขา81มาครับ
ครับเขา81เอ้ยเขา18
เขา18
ครับลุงมาให้ 81 ครับ
18ก็ถือว่าตรงๆตัว
ครับผมแล้วก็เลขวิ่ง
เลขวิ่ง8เอาสติเก่าเบิ่ง
ครับสถิติเก่าเนาะครับสำหรับลุงหมาน
ครับ
สติเก่าครับ
นะครับ
สถิติเก่า
นี่อันนี้
สติเก่าที่ผ่านมา
ลุงหมานให้วิ่ง8บน6ล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
นะครับก็เข้า8 8 1 8 1แต่ว่ามันเป็นบนเนาะ
ครับเป็นบน
เป็นบนแต่ว่ามันออก18ล่างนั่นบ่ครับ
18บนครับ
เอา18บน
ครับผม
นะครับ618นะครับในงวดที่ผ่านมา
ครับ
สำหรับในงวดที่อันนี้คือสถิติเก่าเด้อนะครับที่ทุกท่านให้ดู
ในตารางก็เนี่ยในตารางก็มีอยู่
อ๋อในตารางให้เนาะ
ตารางมันก็มีคือกัน แต่ว่าให้ล่าง61แปลว่า6ไปหลักร้อย
ครับ
เป็นหลักร้อย
ครับผม สำหรับในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับผมลุงหมาน
ครับ งวดที่จะถึง
งวดที่วันที่ 16
งวดประจำที่ 16 เมษาย
ครับ
น ลุงหมานให้วิ่งบน9วิ่งบน9
วิ่งบน9ครับ
วิ่งล่าง5
ครับ
วิ่งล่าง 5ครับ
ครับผม จับคู่ 95 บน 90 97 3 ตัว 2 9 5 6 9 5 2 9 0 6 9 0 ครับ
ล่างนะครับลุงหมาน
ล่างให้วิ่ง5
ล่างให้5เนาะ
วิ่งให้5
ครับจับคู่
จับคู่ 5 6
5 6
5 0
5 0
5 7
5 7
ระวังกัน
ตัวกัน70
70ครับ
ครับ
ตัวกันครับ
แล้วก็มีอะไรหลัก10
หลัก10
มี 9มี 3มี 5หลักหน่วย
มี 9มี 3ครับ
มี6มี0มี7 มี
มี 1ครับ
1ครับสำหรับแนวทาง
คันว่า FC ต้องการขาลุงหมานจับให้บ่มักบ่ถือใจจับในตารางได้เลยครับ
ครับ จับในตารางนี้
จับในตารางได้ครับในตารางเนอะ
ครับ สำหรับ3ตัวบนลุงหมานให้มา
ครับผม
4ชุด4หางนะครับเน้นไปที่9หลัก10เนาะ
ครับผม
ครับเน้น9หลัก10 2 9 5 6 9 5 2 9 0
ระวังน้ำมือออกนะครับ
6 9 0นะครับสำหรับลุงหมานนะครับ3ตัวให้มา4ชุดเน้น295กับ290นะครับสำหรับลุงหมาน3ตัวบนนะครับ สำหรับ2ตัวบนนะครับ ลุงหมานให้มา3ชุด3หางก็คือ95 90 97เน้นไปที่95กับ90นะครับสำหรับแนวทางลุงหมาน ล่างนะครับเน้นไปที่5วิ่ง5นะครับจับคู่ให้3ชุด3หางนะครับแค่3ชุดเองนะครับผมในงวดวันที่16นะครับให้56 50 57กัน70นะครับสำหรับแนวทางลุงหมานในงวดวันที่16เมษายน2565นะครับ
แต่ลุงหมานขอฝากกลางไว้ตัวหนึ่งนะครับตัวกัน70ระวัง
70ระวัง 70
ตัวอันตราย งวดนี้
ตัวอันตรายใช่ไหมครับ
ครับผม
70นะครับ
งวดก่อนลูกกับกัน71นะครับ71ในรางกันบ่ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับงวดก่อนของลูกกัน71เนาะครับเนาะนะครับก็มาลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับก็วิ่งบนตัวเดียวคือ8นะครับกลับมาเข้า81สำหรับลุงหมานนะครับงวดนี้ลุงหมานเพิ่มมาอีกเป็น9เด้อพี่น้องนะครับเป็น9นะครับวิ่งล่างงวดก่อนวิ่งล่างลุงหมานให้วิ่ง6นะครับสรุปก็คือ ข้างบนนะครับคล้ายๆเทียบเคียงกับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาลุงหมานให้วิ่งบน8ในงวดนี้วิ่งบน
ครับ ครับ
9และงวดที่ผ่านมาลุงหมานให้วิ่งล่าง6ลดแต้มมา1ก็คือวิ่งล่าง5นะครับผมนะครับตัวเลขเทียบเคียงเด้อพี่น้องก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะครับสำหรับแนวทาง
บน 9 ท่าน FC เคยติดตามลุงหมานระวังตัวเนี้ย ให้9กับ5ตัวเนี้ยหลักร้อย5 5 9 7 5 9 7 เอ้ย5 9 7 5 9 0 5 9 5ระวัง
ให้ระวังเด้อครับพี่น้อง
ให้ระวัง หลัก5อาจจะไปละหลักร้อยได้โบแน่
ครับ
คันหาไปหลักร้อยก็แตก3ตัวตรงเลย คำว่า3ตัวตรงกับ3ตัวโตดนะครับผมถ้าหลัก5เข้าไปเหยียบที่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม
แมน งวดที่ผ่านไปอ่ะให้บนให้บน8ให้ล่าง6 6 1บ่ออก
แต่ว่าหก ครับ
มันไป6เป็นหลักร้อย
เป็นหลักร้อยบน
เป็นหลักร้อยบนมือนะ6 1 8เนี่ย
เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมหลัก10ลุงหมานก็ยังคงยืนคือเก่าเด้อครับเด้อนะครับแต่หลักหน่วยนี่ค่อนข้างที่จะเพิ่มโตเข้ามาอีกนะครับจากแต่ก่อนก็ให้3หลักเนาะ
เป็นแนวทาง ยืนอยู่คือเก่าหลักสิบครับ
ครับ
นะครับหลักหน่วยลุงหมานก็ให้ยืนเข้ามานะครับผมนะครับเป็น4นะครับเป็น4โตนะครับสำหรับลุงหมานนะครับพี่น้องเฮาท่านใดที่ชอบพิจารณานะครับสำหรับแนวทางของลุงหมานงวดวันที่16 เมษายน 65นะครับผมนะครับ
ลุงหมานบ่วงกลมให้คือเที่ยวที่แล้วอะครับ
ลุงหมานวงกลมให้บ่ให้ขีดแล้วนี่ครับ
อ๋อขีดข้างล่างเอา
ขีดข้างหลังครับผม
ถ้าขีดสองขีด
แต่บางครั้ง
มีขีดขีดหนึ่งกับขีดสองขีด
ครับผม บางช่วงบางครั้งตัวขีดเนี่ยคือตัวชอบของลุงหมานเอง
อ๋อครับ
บางครั้งว่า FC ถ้าติดตามของลุงหมานปั๊บถ้าบ่ชอบในตัวขีดเอาตัวบ่ขีดก็ได้
นี่เด้อครับพี่น้องนะครับตัวขีดของลุงหมานก็ตั้งที่เห็นนี่เนาะ95
2 295 695 290 690
ตัวขีดนะครับ
ตัวขีดสองตัวก็มีอยู่95กับ90เนาะ
ครับผม
บนส่วนล่างก็คือมี50กับ57คือตัวที่ลุงหมานชอบชอบที่สุดก็คือ70หมดลุงหมานล่าง
ครับ คือนี่เป็นตัวระวัง
ตัวระวัง
ครับตัวระวัง ถ้าชอบที่สุดคือ757ล่างคือ 70ตัวระวัง
อ๋อครับ ตัวในตารางนี่คืออหยังลุงหมานนะผมบ่ฮู้
ตัวในตารางเนี่ยเลขที่ตั้งหลักเลขที่จะเกิด
เลขที่จะเปิด
เลขที่เกิด เลขที่เกิดอ่ะ
อ๋อครับ
หลักสิบ
หลักสิบและหลักหน่วย
อ๋อครับแล้วพวกในหลักนี่มาจับใส่กัน
ครับผมแทนครับผม
อ๋อครับลุงหมาน
คือว่า9หลักสิบคือ9 3 5คือลุงให้9เป็นตัวเด่นบน
ครับ
เป็นตัวเด่นบน หาหลักสิบนี่ตัวเนี้ยเป็น5เป็นล่าง จัดออกมาแล้วก็จับคู่อยู่ในนะไฟคู่
อ๋อ จับไขว้กัน
จับไฟกันไฟมักสาม
อยู่ ในตารางนะครับ
เล่น 30ก็ได้36ก็ได้96ก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ในลุงหมานเองชอบคือในอยู่ในตารางที่เขียนให้สำเนียง
อ๋อ
ในตารางเนี่ยคัดลองออกมาเหลือสำนี
ครับลุงหมาน
ครับ
โอเค
นะครับที่รับชมทางหมานครับ
ลุงหมานขอสวัสดีตอนท้ายสุด และผู้ FC ที่ติดตามลุงหมานขอให้ไปบนมือนี้ ได้โชคได้ลาภกันทุกคนทุกคน ให้มีความสุข อย่ามีความสุขความเจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไผสิโทรหาลุงหมานกับเบอร์นี่เนาะลุงหมานเนาะ
ครับผมไปที่โทรหาเบอร์ลุงหมานเบอร์ไหนครับ
เบอร์ทางใต้นี่เนาะเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมขอซูมหน่อยๆนึง
ครับ
อ่ะนี่นะครับสำหรับเบอร์โทรลุงหมานนะครับ เลขลุงหมานคือเลขสูตรคำนวณเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
สูตรคำนวณนะครับงวดประจำวันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับส่วนลุงหมานให้เลขวิ่งตัวบนก็คือเลข 9แล้วก็ตัวล่างก็คือให้วิ่งหาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอเราไปพิจารณาดูกันแล้วกันครับสำหรับเลขลุงหมานงวดประจำวันที่ 16 เมษายนนี้เด้อ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ